มาเลยครับมาเลย
ครับผม
อ่ะน้องพร้อมค่ะ
อ่ะ วันนี้เนาะ EP แรกเป็นไงบ้างคะเด็ก
<laughs> ตื่นเต้นครับแม่ตอนนี้ตื่นเต้นมากๆแล้วก็ <laughs> ลุ้นเพราะว่าแม่จ๋าแม่คือแม่จ๋าไม่ได้ให้ดูแบบ EP แรกแบบก่อนหน้านั้นเราก็เลยแบบมันลุ้นกันในโรงกับแฟนๆนี่แหละครับ ใช่
ๆเลยนะคะ
โอ้ลุ้นนะครับตอนนี้ก็ตื่นเต้นเหมือนกันครับแล้วก็เหมือนทุกคนยังไม่ได้ดูอะครับก็เดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันครับว่าจะเป็นยังไง
อ่า
อะไรจะเป็นยังไง
อ่ะฟัง
น้องฟังน้องฟัง
ลองฟัง
ตื่นเต้นมากเลยพูดไม่ออกเลย
<laughs>
ยังแบบเลิกลักอยู่เลย
เออ
ก็ มาดู EP แรกพร้อมกับทุกคนครับ เราดูมาสักพักแหละตื่นเต้นมากเลย
อืม
เอาเฮียจิมเฮียจิม
ก็ดีใจมากครับที่ได้กลับมาที่โรงหนังภาวลัยแล้วก็ได้มาดูกับแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งครับ ก็น่าจะห่างหายจาก อะไรแบบนี้ไปนานสักพักใหญ่ๆเลยครับผมก็ถือว่าเป็นโอกาสอันดีที่ได้มาเจอแฟนๆครับ
อืม
เล่าให้ฟังหน่อยเพราะว่าเราจะรู้อยู่แล้วแหละว่า ตอนแรกเนี้ยจะได้เห็นอะไรเพราะตอนถ่ายเราไอ้นี่ คิดว่าแบบจะได้เสิร์ฟอะไรแฟนๆตั้งแต่ตอนแรก
เสิร์ฟอะไรเหรอ โอ้โห ผมว่าได้ทุกรสชาติแล้วกัน
อืม
อืม
มันกลมกล่อมคือมันถ้าพูดถึงมันก็เหมือนส้มตำอะเนาะ
แหม
ขาดปลาร้าไปมันก็ไม่ใช่ส้มตำ
ไม่นะซีทำไมกรอบๆนะ
มันก็ไม่นัว
มันไม่แม่มันบวกทั้งหวานเค็ม
ว่าแซ่บแล้วนะ
อืม
อ๋อ
เปรี้ยวคือแบบมันตัดกันได้หมดหรือว่าเราจะใส่แบบพวกมะขามเปียกก็ยังได้เลย feel นั้น
อืม
คือมันผมรู้สึกว่ามันกลมกล่อมมากๆกลมกล่อมมากๆครับผม
อ่ะ
ใช่ ของเฮียเฮีย
จิมมี่อะครับอ่ะเมื่อกี้เขาบอกว่าเป็นส้มตำแล้ว
เฮียไปต่อเนี่ย
EP แรกจะเป็นอะไรคะหมอ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยากยากแล้ว
อยาก
กำลังคิดว่าถ้าใส่ปลาร้าจะผมไม่กินอ่ะ
เอาเปลี่ยนเป็นตำไข่เค็มตำไข่เค็มแทน
อ๋อ
หมายถึงว่าถ้าบอกว่าจะได้เห็นอะไรเนี่ย
อืม
เอาจริงผมก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมก็แอบลุ้นไปกับคนดูเหมือนกัน เพราะว่า ไม่รู้ว่าทีมงานเขาตัดต่อมายังไง คืออะไรที่เราบางทีอะไรที่เราเล่นไปเขาอาจจะไม่เอา หรือว่าบางทีอะไรที่เราเล่นไปแล้วเราคิดว่าเอ้ยเขาคงไม่เอาหรอกเขาอาจจะเอาตรงนั้นก็ได้
อ่
อืม
อะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าตื่นเต้นที่จะได้เห็นผลงานของตัวเองพร้อมกับแฟนๆเหมือนกันเพราะว่าปกติอาจจะแอบไปดูบ้างเล็กๆน้อยๆแต่อันนี้คือทุกคนไม่ได้ดูเลยครับ
า
ใช่ครับใช่
ก็คือ ก็ถามจริงทุกคนก็ตื่นเต้นที่จะได้ดูผลงานของตัวเอง
ใช่
บนจอนี้จอครั้งแรก
อ่า
ครับผม
เลยครับผมแล้วก็ นั่นแหละครับตื่นเต้นไปพร้อมทุกคน <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรดี
ถามพี่เซฟดีกว่าของพี่เซฟจะเป็นเมนูอะไรคะน้องซีเป็นส้มตำแล้ว
อ่ะพี่เซฟ
ส้มตำละ
แล้วของหมอบอกว่าจะเป็นปลาร้าแต่ว่า
เมนูเหรอครับ
ดีๆนะมึง
หมอ
งั้นเอาเป็น เอาเป็นต้มยำกุ้งแล้วกันครับ
อ่าทำไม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 
น้ำข้นน้ำใส
น้ำข้น
อ่า
เพราะว่าน้ำใสมันจืด
กะทิเยอะกะทิน้อย
<laughs> งั้นเอาเป็นว่าเข้มข้นแน่นอนครับผมว่า
อ่า
EP แรกน่าจะ เปิดมาน่าจะมีอะไรให้ลุ้นอีกเยอะเลย มีอะไรให้น่าติดตามเยอะเลยว่าแบบมีกูหรือเปล่าในนี้
เอามีดิ
อ๋อเหรอ
มีดิ
ไม่เผื่อว่ามาแบบว่าตอนหลังไงมาแบบ
มีดิอ่า อ่า
คุณตำรวจจะโดนยิงตายตอนแรกไม่ได้
ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้
ผมเห็นหลายเรื่องก็มีนะครับ
พีคเลยนะ พีคเลยนะ
พีค
เออ
ไหนบอกว่าคุณตำรวจเป็นตัว secret ไง
ตัว secret ก็ไม่รู้ว่าอาจจะออกมาเยอะน้อยแค่ไหนแล้วเราเล่นเป็นยังไงอย่างนี้ก็ตื่นเต้นมากครับ
อ่า
ก็
อืม
คิดว่า EP 1น่าจะเข้มข้นน่าดูครับ
น้อง
ฟังค่ะ
ฟังเมื่อกี้พี่ซีก็เป็นส้มตำใช่ป่ะแล้ว
ไป
เซฟก็เป็น
ต้มยำกุ้ง
ต้มยำกุ้ง
พี่ว่ามันไม่มีแต่รสแซ่บๆนะ
อ่า
อ่า
ยาก
สรุปมันเป็นอะไรอ่ะ
ยากละ
ไอ้นี่กินยากด้วยสิ
<laughs> กินยากด้วย
ไม่มีในหัวเลยเนี่ย
โอ้พี่ชายแทงอย่างนี้เลย
แบงค์เลยเนี่ยคิดไม่ออกเลยช่วยหน่อย
อ่ะเอาของหวานก็ได้เพราะว่ามันเผ็ดไปละ
ของหวานของหวานของหวาน
เราเป็นของหวาน
หรือว่าไม่กินหวานด้วย
เออ
กินบ้าง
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 อ่า
อะไรบ้างกินอะไรบ้าง
อ่ะกินอะไรบ้าง
อ่ะของหวานของหวาน
เอา basic เอากินไอติมนั่นครับ
โอ้ โหจบ
อ่า
ไอติมรสอะไรครับ
หวาน
รสอะไรเออ
วานิลาแล้วกัน
อา
ใส่โคนใส่ถ้ว่ย
เอามือลอง
อันนี้ตอบ
อะไรนะ
เอามือลองกิน
ต่อ
ราดท็อปปิ้งไหมครับ
ไม่ราดครับ
อ๋อไม่ราด
เอาไม่ราด
นี่เป็นตัวโดนเหมือนกันนะ อ่ะทำไมถึงเป็นไอติมรสวานิลาคะ
อืม
คิดว่า ทุกคนชอบครับ ย่อยง่าย
อ่า
อ่
กินง่าย
ย่อยง่ายอ่า
าย่อยง่าย
ผู้ใหญ่ก็ชอบเด็กก็ชอบครับ
อ่า
เออ
อย่าแซวเยอะอย่าแซวเยอะ
<laughs> จุ
แต่ผมว่าถ้าเป็นไอติมน่าจะเป็นช็อกโกแลตชิพ
ทำไมครับ
เฮ้ยทำไมทำไม
อะไรนะ
ทำไมอ่ะ
มันมีขมด้วยดิ
เอ้
เฮ้
ย
นะถ้าตอนแรกขมเนี่ย
ย
ไอ้นี่เลยนะ
อะไรนะครับ
ถ้าตอนแรกขมพี่ต้องติดลงไปซื้อกระดาษทิชชู่แล้วนะ
ไม่แต่ว่าเพื่อความเป็นไอติมมันต้องมีมันก็มีหวานอยู่ข้างในไง
อ
อ่า
ื
ใครขมใครหวาน
ม
อะไรนะครับ
ใครขมใครหวาน
รอไปลุ้นอ่ะรอไปลุ้นอะ
ช็อกโกแลตขมแล้วก็ข้างในตัวไอติมมาหวานครับ
อ่าอ่าอ่าเอาดีดีดี
อ่ะ
เรื่องราวของซีรีส์เรื่องนี้ต้องหน่อยค่ะเล่าให้ฟัง
ย่อๆก่อน
ย่อ
เรื่องราวเหรอครับ
เรื่องราวก็จะเป็นเกี่ยวกับร้านขายอาหารนะครับ
อืม
ใช่
ฟังก็จะขายไอติม
<laughs> โอ้ขายต้มยำกุ้ง
ฟังอะไร
ผมก็ขายต้มยำกุ้ง
ผม ผมเปิดร้านอีสาน
เออ
ผมเป็นนักชิม
โอเค
อ๋อ
เอาดีๆ
ขอเนื้อไม่เอาน้ำเต
อ๋อ ก็เป็น feel เกี่ยวกับหมอคนกับหมอดูซึ่งมีความคิดที่ต่างกันมากๆแล้วมันเหมือนเป็นเขาเรียกว่าพรหมลิขิตที่เราต้องกลับมาเจอกันใช่ครับผมก็คือมีเหตุบังเอิญแต่ว่ามีเหตุที่แบบเชื่อมโยงกันซึ่งตัวอินทูเนี่ยคือเขาจะมีความแบบ
อืม อืม
มีพลังวิเศษก็คือเห็นนิมิตของคนอื่นก็คือของคนที่สำคัญเท่านั้น
อืม
ซึ่งหรือว่ามีการจับตัวอะไรแบบนี้ก็จะเห็นนิมิตขึ้นมา ใช่ครับผม
ๆวันนี้เห็นนิมิตของวันนี้หรือยังคะจะเป็นยังไง
อ่ะลองจับสิลองจับดิว่าวันนี้เราจะได้เห็นอะไร
เห็น นิมิตของวันนี้เหรอ
นิมิต
เออลองจับสิจับใครก็ดี
เอาคมคมเฮียเอาคมคม
อะไรนะ
เอาไปคมคม
เอ้า
ส่งต่อส่งต่อ
ไม่รู้เลยแบงค์เลยเนี่ยตอนเนี้ย
เออนิมิตเหรอ
นิมิต
เออจะเห็นภาพอะไรอยู่ในวันนี้
นิมิต หวังว่า
นิมิตอย่างน้อยเอานิมิตวันนี้คือโรงหนังเต็มครับ
อ่า
เออ
เต็ม
เออ
มั่นเลย
มั่นเลย
เพราะว่า
โอ้
เรารู้อยู่แล้วว่าบัตรโซเอา
เออ
มั่นเลย
เพราะฉะนั้นเรามั่นใจอยู่แล้วว่านิมิตที่เราเห็นคือทุกคนจะได้
ถ้าไม่เต็มผมจะไปนั่ง
เออ
ตรงนั้นแล้วก็ปล่อยให้ใครต้องคนอยู่บนเวที
<laughs>
อ่ะ ก็คือเป็นเรื่องของหมอดูกับหมอคน
ใช่ครับผม
อืม
ซึ่งน้องซีเป็น
เป็นทับปะเอ้ย intro ครับ intro intro
เป็นซัม ปาแล้ว
intro intro
แย่งบทเขาเฉยเลย
intro intro
เอ็นโท
ลืมครับ intro intro ใช่ครับ
character เป็นยังไงคะ
character เหรอครับมีความเป็น introvert ค่อนข้างสูง แล้วก็มีความแบบไม่ค่อยสุงสิงคนก็คืออยู่ในเรื่องก็คือไม่พูดกับใครละไม่พูดกับใคร
ไม่พูดกับใครเลยทั้งเรื่อง
<laughs> ไม่พูดกับใครเลยทั้งเรื่องไม่พูดกับใคร
รู้ยังทำไมผมถึงบอกช็อกโกแลตชิพ
ไม่ก็แบบเป็น feel introvert แล้วแบบคือเขาจะสนิทกับคนที่แบบเขารู้สึกว่าไว้ใจเท่านั้น ใช่ก็คือไว้วางใจก็มีแค่ไม่กี่คนไม่กี่คน
อืม อืมเช่น
เช่นมีทอดาวแล้วก็มีตุลด้วยครับ
อ๋อ
สองคนนั้น
ใช่
ใช่โดยพี่ตุลก็คือพี่จูเนียร์ครับแล้วก็น้องทอดาวก็คือ
ครับ
น้องเอแคร์ครับผม
คือตีจะบอกอ้อมๆว่าไม่ใช่พวกเราอ่ะ
<laughs> นั่นดิ
แค่นั้น
ก็คงเป็นงั้นอะ
<laughs> เฮ้ยเดี๋ยว
เป็น introvert
ว่ะ
เดี๋ยวก่อนดิเดี๋ยวก่อนดิ
ซึ่งมันไกลตัวไหมคะตัวเอง introvert ไหมคะ
ผมอะครับ ไม่แน่ใจครับแล้วแต่อารมณ์ใช่ครับแล้วแต่อารมณ์บางอารมณ์ก็อยากอยู่บ้านบางอารมณ์ก็อยากจะออกมาข้างนอกใช่แล้วแต่ใช่ครับ
อืม
อ่ะ ทีนี้ครับ
ครับทับฟ้าเหรอครับ โอ้ผม <coughs>
introvert ไหมคะ
อะไรนะครับ
นั่นเขา introvert อ่ะพูดมันเป็น
ลุ้นแล้วเนี่ยลุ้นแล้ว
โอ้
introvert
ทับฟ้านี่เก็บตัวมากนะครับ
นี่
เพราะว่าเขานี่อยู่แต่โรงพยาบาล
อืม
อืม
แล้วก็บ้าน แล้วก็กลับไปโรงพยาบาลแล้วก็บ้านคือแทบจะไม่ไปไหนเลยครับ
อืม อืม
แล้วก็คือเขาเป็นคนที่มุ่งมั่นกับการทำงานมากเอาจริงๆเพราะว่าเขาเพิ่งจบมาเขาเพิ่งจบเฉพาะทางมาแล้วเขาก็จะแบบอยากรักษาคนไข้อย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นคนที่ค่อนข้างมีความมุทะลุค่อนข้างสูง
อ่า
อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือเป็นคนที่ปากจัด
อืม
ฝากจัดด้วย
ผมว่าผมจัดแล้วนะแต่ว่าทัพฟ้าจัด
ท้าฟ้าจัดกว่า
<laughs> จัดว่า
อันนี้
ผมว่าทัพฟ้าจัดกว่าเอาจริงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าทีมเนี่ยรอดูอยู่เหมือนกันครับว่าทีมเขาจะตัดไหมผมจัดแค่ไหน
เออ
เพราะว่าตอนที่เล่นไปก็จัดเยอะอยู่นะ
เออ โอ้ยเอ้ยเยอะเยอะเยอะอยู่เยอะอยู่
<laughs> ก็หลายคำอยู่ครับ
อะไรนะครับ
<laughs> หลาย
หลายคำอยู่
เฮ้ย
เซฟโดน
เอ้ย
เฮ้ย
<laughs> อ๋อเปล่าครับ
เออ
ได้ยินมาครับ
อ่า
โอ้ที่จริงนี่ ต้นนี้ตัวโดนเลยนะ
อืม
โดนจับเหรอ
<laughs> อ่าไม่
คือกลัวว่าแบบเขาบอกว่าเออสาธิตมันดูยากไปไม่เอา อ่ะเซฟแล้วครับ
ครับผมก็สำหรับตัว สารวัตรต้นก็จะเป็นคนที่มุ่งมั่นครับแล้วก็ มีความเป็นผู้นำสูงครับซึ่งไม่ค่อยตรงกับตัวผมในชีวิตประจำวันเท่าไหร่แต่ก็
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
เพราะว่าเราชอบแบบเป็นผู้ตามที่ดี
อา
ตัวตนเป็น่ผู้ตามที่ดีแต่
อ่า
ตัวสารวัตรต้นคือแบบผู้นำ
ผู้นำอ่า
แบบทะลุไปเลย
โอ้โห
แบบทะลุกำแพงไปเลย
อืม
เราตามใครอ่ะ
อ๋อ ตาม
เอาเล่นได้เล่น
ได้เหรอครับ <laughs> อย่า
<laughs> อย่าเลย อย่าเลยเดี๋ยวแม่งไหล
<laughs> เกือบละ
เดี๋ยวแม่งไหล
เอาเป็นว่ารอดู EP 1ครับว่าจะตามใครดีกว่า
เออ เออ
ตัดเข้าซีรีส์เลย
<laughs>
อ่ะฟังแล้วครับ
อ่ะฟังค่ะ
ก็สำหรับปกป้องเป็นหมอหัวใจครับ เป็นคนจริงจังกับงาน
อืม
อืม
เป็นคนเรียกว่าอะไรมุ่งมั่น
อืม
รักเพื่อน แล้วก็
อืม
เอ้ยเดี๋ยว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 หันมา
เออ
อ่า
ทำไม
ช่วยด้วยช่วยด้วย
รักตำรวจด้วยปะรักตำรวจด้วยปะ
ช่วยด้วย เฮ้ยเฮ้ยเขาขอผมช่วยเหลืออยู่ตำรวจก็ต้องเป็นคนช่วยเปล่า
อ๋อ อ่าตำรวจช่วยก่อนตำรวจช่วยก่อน
อ่ะ เป็น <laughs> เนี่ยเลิกลากละ
อะยังไงล่ะความ
เออ
อ่ะ มีคำถามอะไรไหมครับแบบช่วยถามให้น้องหน่อย
เอา อืม
อ่ะ
เอาก็ บรรยายแค่นี้เลยเหรอจบเลยเหรอ
อ๋อก็เป็นคนดีครับเป็นคนดี
เออ
ชอบ
อ่า
เป็นคนดีที่สุดในเรื่อง
รักษาคน
ใช่เป็นคนดีที่สุดในเรื่อง
เออจริงครับอันนี้ผมยืนยันได้เลยครับ
อันนี้การันตีครับ
จริงครับ
อ่ะแล้วคนอื่นไม่ดีเหรอคะ
คนอื่นดีบ้าง
คนอื่น <laughs> ดีครับคนอื่นดีครับ
ไปถึงในเรื่องใช่ไหมในเรื่อง
ดี ในเรื่อง
ตัวชีวิตจริงด้วยก็ได้ครับ
ใช่ครับ
อ่ะการทำงานกับพี่จ๋าเป็นไงบ้างคะแชร์ให้ฟังหน่อย
เอาไปก่อนเลยเฮีย
ก่อน
อ้าว
ไปก่อนเลย
เลยครับ
วันนี้พี่จ๋าเหรอ
ไปก่อนเลยไปก่อนเลย
พี่จ๋าก็จะมีอาหารแบบที่เราพูดไปเนี่ยเขาเสิร์ฟมาครบ
อ่า
อื ม
ใช่ครับเอาเรื่องอาหารก็ให้ซีพูดก่อนละกัน
อาหารแล้วครับคือเอาเป็นว่าอาหารครบห้าหมู่แล้วกัน
เออ
ไม่ขาดโปรตีนผักคือทุกอย่างครับเขาอัดแน่นแล้วก็รู้สึกว่า คือกองถ่ายของพี่จ๋าคือเขามีความเป็นมวลรวมของครอบครัวแล้วกัน
ใช่
ให้ความอบอุ่นให้ความใส่ใจ แล้วก็ คือแม่จ๋าเขาจะมี detail เล็กๆน้อยๆที่บางทีผมเองอาจจะมองข้ามแต่ว่าแม่เขาพยายามเก็บให้หมดเลยจนพอเราแบบมารู้สึกตัวอีกทีอ้าว แม่ดูให้เหรอตรงนี้มันก็จะรายละเอียดเล็กน้อยใช่ครับก็รู้สึกว่าพี่จ๋าแบบ อย่างที่ให้สัมภาษณ์กันไปเยอะๆนะครับคือเหมือนเป็นแม่คนหนึ่งเหมือนเป็นแม่คนหนึ่งเลยใช่ครับ
คอยดูแลทุกอย่างเนาะ
คอยดูแลทุกอย่างใช่ครับ
อย่าง
ตอนแรกเก่งไหมคะ เพราะว่าอ่ะ
เก่งไหมหรอ
พี่จ๋าก็ถือว่าเป็นผู้จัดมือรางวัลคนหนึ่งเลยนะ
เอาจริงๆไหมพอเจอครั้งแรกอะพี่จ๋าน่ารักมากๆคือแบบรู้สึกว่าความ friendly ความอะไรแต่กลับเป็นเรามากกว่าที่แบบเรากลัว เพราะเราเวลาแบบเจอใครใหม่ๆเราก็จะแบบไม่กล้าทักทายแต่แม่จ๋าก็คือพุ่งเข้าหาแล้วก็แบบคุยคือทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเขาทลายกำแพงเราค่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนเรารู้สึกปลอดภัยมากๆเวลาคุยกับเขาเหมือนเมื่อวานผมก็ยังแวะไปหาเขาเลยก็รู้สึกว่าเหมือนเป็นที่พักใจแล้วกันเป็นที่พักใจที่ดีครับ
อืม
คนอื่นอะคะ
ก็ที่จริงก็อย่างที่ซีพูดเลยครับคือเหมือน แม่จ๋าเขาแบบ ดูแลครบวงจรนะครับแบบทุกเรื่องจริงๆไม่ว่า <laughs> จะเจ็บไข้ได้ป่วยอาหารหรือทุกอย่าง ที่พักนู่นนี่นั่นคือดูแลครบทำให้แบบ รู้สึกว่าไม่ขาดอะไรสักอย่างอะครับ
อืม
อืม
ก็
อ่ะน้องฟังน้องฟังน้องฟัง
<laughs> น้องฟังสักนิดนึง
รู้สึกว่าไปกองแล้วรู้สึกเหมือนอยู่บ้านสบายใจเห
อืม
มือนใช้ชีวิตอยู่บ้านสบายมากเลยแล้วแบบรู้สึกไม่เครียดไม่เกร็งเลยจากที่แบบตอนแรกรู้สึกค่อนข้างกังวลนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าตัวเองใหม่มากแต่พี่จ๋าแบบคอยแบบให้คำแนะนำคอยแบบช่วยเหลือตลอด
อ่ะ อืม
จนทำให้แบบรู้สึกว่ามันราบรื่นมาก
แล้วตอนนี้เก่งไหม
นิดนึงนิดนึง
น่าจะเก่งอยู่
<laughs> โอเคโอเค
นิดนึง
นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
เออ
นี่นะคะ
ผมเหมือนไม่อยู่กองผมเหมือนไม่อยู่กองเดียวกับพวกเขาสามคน
เฮ้ยทำไมพี่ชายทำไม
ทำไมอะครับทำไม
ทำไม
คือจะบอกว่าทุกพี่จ๋าเขาจะเป็นคนดูแลทั้งสามคนเนี่ยแต่ว่าสำหรับผมกับพี่จ๋าความสัมพันธ์เราคือ
อ่า
เฮ้ยดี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 
เฮ้ย เฮ้ยเอาดีดี
แม่ดูอยู่พี่แม่ดูอยู่แม่ดูอยู่
ไม่ เราพูดกันได้เราแบบว่า
อ
อ๋อ
สนิทกัน่แล้วความสัมพันธ์ของเราจะเป็นแบบว่า
า
หาช่องทางที่จะแอบจิกกันนิดนึงดีกว่า
แอะ
คือผมอ่ะชอบเอาผมมาเป็นคนที่ดื้อที่สุด ในกองแล้วกันผมว่างั้นนะ
ไม่ดื้อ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 
เอาแค่เรื่องอาหารเนี้ยคือพี่จ๋าเขาเป็นคนที่แบบ จิมอยากคือเขาก่อนที่เขาจะรู้จักผมเขาสืบมาหมดนะผมชอบกินอะไรไม่ชอบกินอะไร
อืม
คือวันแรกที่เจอเขาอ่ะก็มาแล้วครับอะโวคาโดแซลมอนมาเต็มกองเลย แต่ผมไม่กินของเขา ไม่เพราะว่าเราเตรียมของเรามาเองตั้งแต่แรกคือตอนแรกเราติดนิสัยว่าเฮ้ยเรารู้ว่าเราเป็นคนที่เลือกกิน
อื ม เออ
ไม่ได้เรื่องมาก
<laughs> โอเคเรื่องกิน
แต่ว่า เราเลือก
เออ
คือเราเลือกกินใช่ไหมแล้วคือประเทศไทยอ่ะมันก็มีแอปพลิเคชันเยอะแยะ
อ่า
อินเทอร์เน็ตก็มีทุกที่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ชอบสั่งไม่ถามฟรีใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เวลาไปทำงานที่ไหนอ่ะคือเฮียจะเป็นคนชอบสั่งเอง
ใช่เพราะส่วนใหญ่คือจะแบบเขาจะคัดสรรอาหารเพราะว่าผมเองอ่ะก็จะไปแอบดอยของเขาด้วยบางทีใช่ <laughs> เพราะว่ามันคลีนไงพอมันคลีนแล้วเรารู้สึกว่าอ่าโอเคปลอดภัยละ
เดี๋ยวนะแปลว่าอ่ะเราคือให้เขาสั่งแล้วเราก็กินของเราด้วยนะ
เออ ใช่ก็ดอยดอยบ้างบางที
คือผมบางทีว่าถ้าสมมติทำงานทั้งวันใช่ไหมผมก็จะ prepare แล้วว่าอาจจะต้องเตรียมกลางวันเย็น
ใช่ใช่
ก็ได้สั่งมาทีเดียวจะได้ค่าส่งมันจะได้ทีเดียว
อ่าเพราะ
แต่สุดท้ายผมอาจจะต้องสั่งตอนเย็นด้วยเพิ่มเพราะว่ามีคนดอยไปแล้ว
อ่า <laughs> ไม่บางทีเราเห็นขนมปังวางไว้อยู่ในกระเป๋าไงเราก็เออแท็บสักหน่อยแล้วกันเอามาแล้วก็แบบบีบกินนิดหน่อย
ไม่เป็นไรผมแชร์ได้แต่ว่านี่คือความสัมพันธ์ของผมกับพี่จ๋าอันนี้แค่เป็นเขาเรียกว่า
เออ
เราเป็นเด็กหลัง
อันแรกนะ
ส่วน
ห้องเหรอ
จุดเล็ก
เล็กๆอืม
จุดเล็ก
เราเป็นเด็กหลังห้องเหรอ
ๆจุดสตาร์ทเฮ้ยผมเป็นเด็กหน้าห้อง
ๆนี่
ต่อให้ผมดื้อแค่ไหนผมก็ตั้งใจทำงานตลอด
เออ
อ่า
แต่ว่านี่คือเขาก็จะแบบยิ้มทำไมสั่งมาเอง
<laughs>
ใหญ่พี่จับได้นะว่า
เออจริง
เอาอาหารมาเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาจะแบบเขาจะอยากดูแลทุกคน
เออ
อืม
ใช่ จริงๆแม่จ๋าคืออบแซลมอนมาให้เฮียจิม
ใช่
บ่อยบ่อยอยู่นะบ่อยมาก
หลั
เราไม่กิน
งๆคือทีมนี้แซลมอนนอร์เวย์นะ
อ่า
ๆต้องกินนะต้องกินนะ
อันนี้จากนี่นะอันนี้จากนี่นะ
เออ
อาชิมซิว่ามันต่างกันไหม
เออ
อ่า
เป็นทริคหลอกล่อว่าให้เรากินให้ได้
เออ
รู้ว่าเขาหล แต่เราก็เต็มใจ
ก็ยอมให้เขาหลอก
นี่
ไม่เราก็รักเขาเราก็รักเขาแต่ว่าคือ ผมคือด้วยความที่ตัวทัพฟ้ามันเป็นคนที่กวน ประสาทเก่งเนาะ
อืม
ผมก็จะชอบไปกวนเขา เพราะว่าเขาเป็นคนเขียนบทไง ผมก็อยากรู้ว่าสิ่งที่ผมกวนอ่ะมันเข้าทรงแกไหม
อ่า
คือจริง ๆ เราเป็น character ตัวจริงเราไม่เป็นแบบนั้น
ให้ความเงียบเป็นคำตอบเนาะตรงนี้
ไม่เคยให้สัมภาษณ์ไปแล้วไงว่าเฮ้ยมันคือมันมีบางจุดที่มันใกล้เคียงกันมาก ที่แบบเคยถามพี่จ๋าว่าเฮ้ยพี่รู้จักผมมาก่อนหรือเปล่า
อืม
อย่างเงี้ยแต่ว่าคือ ทัพฟ้ามันกวนจริง ๆ แล้วแต่ว่าตัวผมอะมันก็กวนนิดนึงแหละ กวนเปล่าวะ
บางช่วงแล้วกันเป็นเวลาเป็นเวลา
เฮ้ยตาแข็ง
พี่ไม่เชื่อ
ฮะไม่ตาแข็งเป็น
พี่ไม่เชื่อ
บางเวลา
พี่เซฟคะ
ครับผม
ลองฟังดีกว่า
ถ้าสำหรับผมอะ
เออ
เฮ้ยผมไม่เคยกวนน้อง
เป็น อย่างเป็นอาจารย์สัปดาห์เหรอก็เป็นพี่ที่ดีมากครับคือจริงๆแบบ
มีจังหวะ
ใช่ไหมแบบว่าที่จริงแบบคอยช่วยน้องๆครับ เห็นอย่างนี้กวนๆนิดหน่อยอย่างนี้
ไอ้ฟางมึงเตะขาเซฟทำไมอะ
ขาช้ำหมดแล้วเนี่ย
อ่ะความมั่นใจของพี่
ให้ฟังพูดดีกว่า
พี่เชื่อฟังหมด
หัวใจฮะ
โอ้คนนี้น้องรักเฮียจิมเลยนะ
ใช่
น้องรักเฮียจิมเลยนะ
อะยังไง
เขาเป็นเหมือนพี่ชายแล้วเป็นครูผมด้วย
อ่า
คอยช่วยเหลือตลอด
นี่
เอ
ถ้าไม่มีพี่จิมมี่ไม่มีฟังวันนี้ครับ
เออ
โอ้โห
ขนาดนี้ละ
โอ้โห
ไม่เชื่อไม่ได้แล้วอะ
ไม่ไงล่ะปูมาดีซะเลย
ดูแบบสี่คนก็ดูคึกคืนนะในกอง
โอ้สนุกครับ
คือครับสนุกครับ
แต่ในซีรีส์จะคึกคืนกว่านี้ไหมคะ
อยู่แล้วครับ อยู่แล้วอยู่แล้ว เพราะเรารู้สึกว่ามวลรวมกองเวลาถ่ายก็คือแบบมันเฮฮาสนุกสนานกันอยู่แล้ว
ถ้าเราขนาดมวลรวมกองอย่างนี้ฮะขนาดนี้ซีรีส์จะขนาดไหน
เออ
ดีกว่า แบบใช่ไหม
กูชอบอ่ะ
โอเค
เออชอบ
เพราะฉะนั้น EP แรกก็คือให้แฟนๆรอได้เลย
ใช่ครับผม
ผมก็รอเหมือนกัน
ใช่
ผมก็รออยู่เหมือนกัน
อยากรู้เหมือนกันว่าความปากแซ่บของทัพฟ้ากับหมอจิมมี่เนี่ย
อ้าว
มันจะยังไง
เราจะได้เห็นตั้งแต่ EP แรกเลยไหมความแซ่บเนี่ย
คือผมไม่ได้ถอดเสื้อ EP แรก
คนละแซ่บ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 
EP แรก
คนละแซ่บคนละแซ่บเหรอ
อ๋อสรุปคือใครมาดูนักแสดงถอดเสื้อเขาไปแล้ว
อ๋อ
เขาไปแล้วเขาไม่ดูแล้ว EP แรก
แหมพอความแซ่บพูดถึงเรื่องถอดเสื้อเหรอ
ไม่เรื่องนี้ผมไม่แซบ
เออ
เรื่องนี้ไม่แซบ
แซ่บ
ปากแซบมันคือตัวละครเขาปูมาแบบนั้นอยู่แล้ว เดี๋ยวรอดูครับ คือรอดูอยู่เหมือนกันว่าเขาจะคือบางทีบทเขาอะบทพี่จ๋าเขาละเอียดมาก
อืม
คือบางทีแกอาจจะแบบ add เพิ่มหรือว่าตัดบางอย่างเพิ่มอะไรเงี้ยผมอยากรอดูเหมือนกัน
เออเดี๋ยวแฟนๆก็รอดูพร้อมกันเลย พร้อมแซวนะคะแฟนๆที่มาวันนี้ พร้อมเซลทั้งสี่คนไหมคะ
พร้อม ครับ
พร้อมรับไหมคะ
พร้อมรับแรงกระแทกจากแฟนหรือยังคะ
พร้อมไหมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
พร้อมครับแน่นอนนะครับ
พร้อมครับ
เสียงแผ่วเลยคราวนี้
<laughs> พร้อมครับ
พร้อมครับพร้อมครับ
เอ่ออ่ะให้ฝากนิดนึงค่ะ
ฝากหน่อยฝากหน่อยค่ะ
ครับผมใครที่ยังว่างอยู่นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา สองทุ่มครึ่งนะครับก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับมาดูซีรีส์ทำนายทายทัพ MyMagicProphecy นะครับ
ครับผม
ก็เป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกว่าแปลกใหม่แล้วก็มีความ contrast กันระหว่างตัวละครทุกๆตัวเลยแล้วก็ผมรู้สึกว่าเส้นเรื่องมันมีความแบบเหมือนมันมีปมอะที่เราจะต้องคลายแล้วแบบ พอตัวละครมันมาเจอกันอีกทีคือมันมีบางจุดหลายๆอย่างที่ มันเป็น magic moment ที่น่าสนใจ ยังไงก็ฝากซีรีส์ทำนายทายทัพด้วยนะครับ ก็จะ on วันอาทิตย์เวลา สองทุ่มครึ่งทาง GMM 25 และก็สามารถดูย้อนหลังได้นะครับ ทางวิวครับผมเวลา สี่ทุ่มครึ่งครับผม ครับ
อ่ะสุดท้ายค่ะขอบคุณแฟนๆหน่อยค่ะที่เขา support
อ่า <coughs> ไม่เมื่อกี้พูดไปเสลดมันติด
ทางการ
ครับ
คอเยอะ
เดี๋ยวพูดให้ครับ
เสลดมันติดคอเยอะ
เดี๋ยวพูด
ทางการ
เออ
ให้ครับ
ทางการ
เออ
ครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกท่านมากๆเลยนะครับสำหรับอันดับแรกเลยขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่สนับสนุนซีรีส์ตั้งแต่ Pilot
ใช
Trailer นะครับผ่มแล้วก็ทุกคนที่ตั้งตารอมานะครับผมจนถึงOfficial Trailer ที่ปล่อยออกมาก็ได้รับกระแสอย่างดีนะครับในวันนั้นก็ยอดอะไรต่างๆก็
3 ล้าน รวมกัน
ถูกใจเอาเป็นว่าถูก
เออถูกใจถูกใจอ๋อโอเค
ถูกใจ
เอาเป็นว่าถูกใจครับ
ถูกใจ เออเออเออ
ถูกใจหลายๆหลายๆฝ่ายหลายๆท่านครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆครับผมแล้วก็
อ่า
สุดท้ายก็ขอขอบคุณวันนี้เลยแล้วกันนะครับที่ให้แฟนๆที่น่าจะมากัน
อืม
เต็มโรงนะครับผมเพราะว่า
อืม
บัตรโซเอานะครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ไม่ได้ขิง
ไม่ได้ขิงไง
อัน นี้เราพูด
อ่
เออ
จากใจจริง
า
เออขอบคุณนะ
ขอบคุณจากใจจริงครับผมก็ขอบคุณที่ทุกคนสนับสนุน ทั้ง jimmysea SaveFranc แล้วก็น้องเอแคร์หรือว่านักแสดงท่านอื่นๆในเรื่องนะครับแล้วก็
เจ็บฟังแล้วก็ ใช่ครับผม
ซีรีส์เรื่องทำนายทายทัพนะครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากๆครับที่ สนับสนุนแล้วก็ขอบคุณเผื่อล่วงหน้าเลยกันสำหรับการติดตามล่วงหน้านะครับก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะแล้วไหนๆอ่ะมีขอบคุณ inter fan ซะหน่อยด้วยคนนี้แฟน inter fan ค่อนข้างเยอะเลย
อ่า
ใช่ ไม่เลย
อะไร <laughs> หนึ่งใช่ส่งให้เลย
ให้กูเหรอ อ๋อมึงอ่านว่าเอาให้กูเออ
หรือให้ฟัง
<coughs> Thank you for all international fans that supporting MyMagicProphecy, and I hope you guys enjoy our series because there are many variety of emotion, and I hope you like it. So enjoy. ครับผม โอ้โหจบโคตรเท่เลยอ่ะ
<laughs> เอ อ
จบโคตรเท่เลย
ตึงเลย
เสียงตึงเลยอ่ะ
โอเคนะคะ
<laughs>
อ่ะโอเค